สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน สตาร์แดรกรอก วีแบส วี แปด วี หนึ่ง กันนะครับผมอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับผมเป็น วีแบส วี แปด ตัวแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการถอดกันเลยนะครับ สตาร์แดรกที่จะใช้นะครับก็เป็นสตาร์แดรกสีดำนะครับผมเอามาทดแทนอันเดิมนะครับอันเดิมก็เป็นสีดำอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความเท่นะครับเราก็จะใส่ให้ใหม่แล้วก็คลิปนี้จะทำการเปลี่ยนแขนเป็นแขนสีดำด้วยนะครับนี่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการถอดกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นตอนแรกก็ถอด อาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้น ก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้เบอร์สิบ เบอร์สิบขันได้เลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันออกมาพร้อมกับน็อตประกบตัวนี้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกก็ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสตาร์แดรกกันก่อนดีกว่านะครับ สตาร์แดรกตัวนี้มีคลิกเสียงด้วยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สตาร์แดรกรอกตัวนี้มีคลิกเสียงด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นสตาร์แดรกที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็จะมีอะไรแถมมาให้สองชิ้นนะครับเป็นแหวนสีดำกับ แหวนเงินนะครับแต่เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ เพราะว่าเรามีเราใส่เป็นแบบ มีของเก่าอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ของใหม่ก็จะใส่ฟืนหน่อยนะครับเกี่ยว นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสียงก็มาแล้วนะครับผม โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเสร็จตัวนี้เราก็ มาใส่แหวนรอง กลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสตาร์แดรกที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว อ่าเราก็จะมาทำการใส่ แขนกันนะครับตอนนี้ก็ใส่แหวนรอง ลงไปนะครับจากนั้นก็ ใส่แขนสีดำที่เรามีนะครับ นี่นะครับจากนั้นก็ใส่แขนลงไปนะครับผม แล้วก็ขันน็อตนะครับ เบอร์สิบนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวล็อกน็อตไป หนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะครับ ขันน็อตให้รูตรง กับตัวล็อกนะครับผม จากนั้นก็ใช้น็อตล็อกเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับผม รอก วีแบส วี แปด นะครับผม ก็ไขได้ปกตินะครับ มีเสียง นี่นะครับ นี่ ปรับเบรกแน่นก็หนึบ โอเคนะครับผม